อันนี้เป็น EP สอง นะครับ หลังจากที่เรายื่นเรื่องขออนุมัติแล้วนะครับของ vantage นะครับ เราก็เข้ามาที่ แอปพลิเคชัน vantage นะครับ ปกติแล้วจะมีแค่ตัวนี้กับตัวนี้ถูกไหมครับ พอเขาอนุอนุมัติเสร็จนะครับ ก็จะมีตัวนี้เข้ามาด้วย นะครับ บัญชีจริงให้เรากดเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอกดเข้ามาเสร็จใช่ไหมครับ เราจะมาขอ บัญชี Copy และคราวนี้นะครับ คือยังไม่ได้ Copy นะ ต้องขอก่อนนะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ ค้นพบ นี่ครับ ค้นพบ เข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้มา เลื่อนครับ นี่ครับ แล้วมากดตรงนี้ครับ ลูกศรเล็กๆตรงนี้ ค้นหาผู้ค้ากดลูกศรครับ ปึ๊บ พิมพ์ว่า SMC ครับ นี่ในช่องค้นหาครับ SMC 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 นะครับ Search อันนี้เลยครับ Anatomy SMC กดครับ สำเนา ยืนยัน ครับ แล้วก็ Submit ครับ กดเลย Submit อันนี้นะครับ เป็น Copy Trade นะครับ Port อ่า เอส ที พี อันนี้ก็ Port Standard นะครับ แล้วก็ ยู เอส ดี กดติ๊กครับ ถูก ตรงนี้นะครับ กดส่ง กดยืนยัน เสร็จแล้ว คราวนี้วิธีดูดูยังไงนะครับ ให้เรากลับมาที่นี่ตรงนี้ครับ โปรไฟล์ และ refresh หนึ่งที ปึ้ม หลังจากนี้นะครับ จะมีพอร์ตสีฟ้าๆขึ้นมา จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นพอร์ตสีฟ้าขึ้นมาเมื่อเขาอนุมัติ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อนุมัตินะครับ รอก่อน เดี๋ยวพออนุมัติเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมา Copy กันด้วย EP สาม ก็เสร็จแล้วครับ โอเค แค่นี้ครับ